ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแสงแห่งปัญญา สำหรับหลายๆคลิปที่ผ่านมา เราก็ได้พูดคุยถึงเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชมรับฟัง ตลอดจนข้อคอมเมนต์ต่างๆที่ทุกท่านได้มีปฏิสัมพันธ์เข้ามากับทางช่องของเรานะคะ สำหรับในวันนี้เรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกัน ก็เป็นเรื่องของความรักค่ะ ซึ่งทุกๆคนก็คงจะทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่าความรักมีหลายรูปแบบ แต่รูปแบบความรักที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นอะไรที่มีความพิเศษจริงๆค่ะ เพราะเป็นความรักในรูปแบบที่คนทั่วๆไปไม่ค่อยรู้จักกัน เพราะมันคือรูปแบบของความรักที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งรูปแบบของความรักที่มีความเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณที่ว่านี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Twin Flame นั่นเองค่ะ และหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะพอรู้จักหรือว่าเคยได้ยินมาบ้างแล้วว่าคำว่า Twin Flame คืออะไร แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จัก เมื่อคุณได้ฟังคลิปนี้จบแล้วรับรองว่าคุณจะเข้าใจอย่างแน่นอนค่ะ เราจะอธิบายให้ทุกๆคนได้เข้าใจในเรื่องราวแล้วก็ที่มาที่ไปนะคะ แต่ใครได้ฟังแล้วจะเชื่อหรือไม่ ตรงนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะคะ เพราะว่าเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพลังงาน เป็นเรื่องที่ไม่สามารถมองเห็น ไม่สามารถจับต้องได้ แต่สามารถรับรู้ได้ด้วยความรู้สึก โดยเฉพาะเรื่องของ Twin Flame ค่ะ จะเป็นอะไรที่มีความเซนซิทีฟมากๆ บางคนได้ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่จะเชื่อค่ะ แต่เราก็อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่เขาได้ประสบพบเจอเรื่องราวนี้กับตัวเอง เขาก็จะรู้ว่ามันมีจริง และเขาก็จะเชื่ออย่างสุดใจค่ะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังหรือว่าอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงไหม ตรงนี้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ Twin Flame คือดวงจิตหนึ่งดวง ที่ถูกแบ่งครึ่งออกเป็นสองส่วน แล้วลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ มาอาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์ ก็คือหนึ่งดวงวิญญาณ แยกกันลงมาเกิดในสองร่างนั่นเองค่ะ ร่างหนึ่งถือพลังงานเพศชาย ส่วนอีกร่างหนึ่งถือพลังงานเพศหญิง การลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ของคู่ twin flame เป็นการวางแผนและเตรียมการจากพระเจ้า ดวงจิตของคู่ twin flame คือส่วนหนึ่งของดวงจิตของพระเจ้าที่แบ่งแยกออกมา เราจึงเรียกว่า twin flame คู่รักศักดิ์สิทธิ์ทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ เพราะคำว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นคำที่เราจะไม่ใช้กับคนธรรมดาทั่วๆไป แต่จะใช้กับพระเจ้าผู้ที่มีความสูงส่งเท่านั้น การที่พระเจ้าส่งคู่ twin flame ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์ ก็เพื่อให้มาเรียนรู้มามีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ และเพื่อยกระดับจิตใจของทั้งสองฝ่ายให้อยู่ในระดับที่สูง สูงกว่าคนธรรมดาทั่วๆไป และเพื่อให้เรียนรู้และรู้จักกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ารักไร้เงื่อนไขให้ได้ และเมื่อทั้งคู่สามารถเป็นผู้ที่รักไร้เงื่อนไขกับตัวเอง และกับคู่ twin flame ซึ่งเป็นอีกครึ่งหนึ่งของดวงจิตของพวกเขาได้แล้ว พวกเขาก็จะสามารถยกระดับจิตสำนึกของพลังงานมวลรวม หรือว่าเป็นผู้ที่ช่วยยกระดับจิตใจของเพื่อนร่วมโลกคนอื่นๆ ให้สูงขึ้นแบบพวกเขาได้ด้วยค่ะ อาจจะมีบางคนสงสัยนะคะว่าทำไม twin flame ต้องถูกแยกดวงจิตออกเป็นสองส่วน แล้วลงมาเกิดเป็นสองร่าง ทั้งๆที่มนุษย์โดยทั่วๆไปอะค่ะ ก็จะมีดวงจิตที่เป็นดวงจิตดวงเดียว ที่ลงมาเกิดในร่างมนุษย์ร่างเดียว แต่ทำไม twin flame ต้องถูกแบ่งครึ่ง แล้วจึงลงมาเกิด เหตุผลก็เพราะว่าคู่ twin flame นะคะ จะเป็นผู้ที่ลงมาเกิดบนโลกมนุษย์นี้ด้วยมีจุดประสงค์บางอย่างที่เรียกว่าภารกิจค่ะ มีภารกิจบางอย่างที่ต้องมาช่วยยกระดับจิตสำนึกมวลรวมของมนุษย์โลกให้สูงขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ยาก ถ้าหากว่าลงมาเกิดเพียงร่างเดียว ทำงานคนเดียว งานก็อาจจะหนักแล้วก็เหนื่อยมาก จึงต้องแบ่งดวงวิญญาณออกเป็นสองส่วนลงมาเกิดในร่างกายมนุษย์สองร่าง แล้วแยกกันใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปคนละอย่าง ให้มีความเก่งกล้าสามารถกันไปคนละอย่างคนละด้าน แล้วเมื่อถึงช่วงระยะเวลาหนึ่งของชีวิต ซึ่งเป็นช่วงเวลาเป็นไทม์ไลน์ที่เหมาะสม ทั้งคู่ก็จะได้มาเจอกัน ซึ่งการมาเจอกันของคู่ twin flame นั้น ก็มีจุดประสงค์หลักคือ เพื่อมาทำภารกิจร่วมกัน โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ของแต่ละฝ่าย มาร่วมกันทำประโยชน์ให้กับสังคมให้กับผู้อื่น ช่วยให้ผู้อื่นมีการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจให้ดีขึ้น ให้สังคมมีความน่าอยู่มากขึ้น เป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้ที่กำลังพบเจอกับปัญหาในชีวิต ให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ซึ่งภารกิจของ Twin Flame นั้นก็จะมีทั้งภารกิจเดี่ยวและภารกิจคู่นะคะ แต่ละคู่ก็อาจจะมีรูปแบบของภารกิจที่แตกต่างกันไป แต่ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการที่ต้องทำภารกิจนี้สิคะ มันจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสมาก ซึ่งถ้าใครที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางของ Twin Flame ในตอนนี้ ก็คงจะเข้าใจดีนะคะ ว่าหนักหนาสาหัสยังไง ค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมที่คู่ Twin Flame จะต้องได้เจอกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะจัดให้ทั้งคู่ได้เจอกันโดยบังเอิญค่ะ มันจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ ในการพบกัน บางคู่ก็อาจจะได้เจอกันตัวเป็นๆ เจอกันแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่ว่าในบางคู่ก็อาจจะได้เจอกันแค่ในสื่ออย่างเช่นในโลกโซเชียลค่ะ และในครั้งแรกที่ได้เจอกัน ไม่ว่าจะเป็นการเจอกันตัวเป็นๆหรือว่าเจอกันแค่ในสื่อนะคะ ทั้งคู่ก็จะเกิดความรู้สึกแปลกๆต่อกัน จะรู้สึกเหมือนคุ้นเคย เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน จะรู้สึกเหมือนมีความผูกพันบางอย่างเกิดขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนจดจำกันได้ แต่ไม่ใช่การจดจำกันได้ในระดับกายภาพ แต่เป็นความรู้สึกจดจำกันได้ที่อยู่ในระดับจิตวิญญาณค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งคู่คือจิตวิญญาณดวงเดียวกันนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าจะเป็นความรู้สึกเหมือนรักแรกพบไหม ก็อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทั้งคู่จะรู้สึกมีความพิเศษ รู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดต่อกันอย่างมาก อย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเมื่อต้องห่างกัน ก็จะมีความรู้สึกว่าคิดถึงกันมากๆ จะมีกันและกันวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลา หรือที่พูดง่ายๆก็คือว่าคิดถึงกันแบบเอาออกจากหัวไม่ได้นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นภาษา Twin Flame นะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นสภาวะ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด ก็คือ <laughs> มีเขาอยู่ในหัวตลอดเวลาทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน เจ็ด วันนั่นเองค่ะ แต่การได้มาเจอกันของคู่ Twin Flame นะคะ ถึงแม้ในช่วงแรกๆอะค่ะ จะรู้สึกว่ามันดี มีความสุข และรู้สึกว่าตัวเองกำลังเจอคนที่ใช่มากแค่ไหนก็ตาม แต่มันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนเป็นความรักที่หอมหวาน แค่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะคะ ส่วนที่เหลือต้องบอกว่าวิบากกรรมชัดๆค่ะ เพราะมันไม่ใช่รูปแบบความสัมพันธ์ที่จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สวีทหวานโรแมนติก หรือว่าเติมเต็มให้กันและกันได้ มันไม่ใช่ รูปแบบของความรักที่คนทั่วๆไปในโลกนี้บอกว่ามันควรจะเป็น เพราะความรักโดยทั่วๆไปของผู้คนบนโลกนี้ก็คือเป็นความรักที่มีเงื่อนไขนะคะ แต่คู่ Twin Flame มาเจอกันเพื่อให้ เรียนรู้และเข้าสู่ภาวะรักไร้เงื่อนไขให้ได้นั่นเองค่ะ มาเจอกันเพื่อให้รู้ ว่ารักและผูกพันกันในแง่ของจิตวิญญาณ แต่ไม่ได้ให้ยึดติดทางกายภาพ ไม่ได้ให้โฟกัสทางกายภาพเป็นหลัก เหมือนความรักแบบทั่วๆไป ฉะนั้นรูปแบบความรักของ Twin Flame จึงมักได้มาเจอกันในลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างก็มีครอบครัวมีคู่ของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังโสด แต่ทั้งคู่ก็ ยังรู้สึกได้ถึงความรักความผูกพันที่มีต่อกันอย่างลึกซึ้งมากๆ แต่ด้วยมีอุปสรรค จึงทำให้นำมาซึ่งความเจ็บปวดและทรมานอย่างที่สุด สำหรับบางคู่ก็ไม่ได้มีอุปสรรคในเรื่องสถานะทางครอบครัวนะคะ แต่ว่า จะมาเจอกันในรูปแบบที่มีอายุต่างกันมากๆ บางคู่ต่างกัน สิบ ปี สิบห้า ปีก็มี บางคู่ก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของระยะทาง ก็อย่างเช่นอยู่ห่างไกลกันมากๆ คนละประเทศ บางคนก็ พูดกันคนละภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม บางคู่ก็จะเป็นในรูปแบบของ ชายรักชาย หญิงรักหญิงก็มีนะคะ ซึ่งความไม่ลงตัวต่างๆเหล่านี้ ก็คืออุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์แบบ Twin Flame เป็นไปด้วยความยากลำบาก ส่งผลให้เกิดความเจ็บปวดและความแปรปรวนทางสภาวะอารมณ์ อย่างที่ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วต่างฝ่ายต่างก็จะได้เริ่มเข้าสู่ กระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งเมื่อเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้ว ก็จะได้มีการเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตอย่างแท้จริง ซึ่งในกระบวนการนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการได้เยียวยาสภาวะจิตใจและก็อารมณ์ที่ผ่านๆมาของพวกเขาด้วยค่ะ และเมื่อทั้งสองฝ่ายได้เรียนรู้แล้วก็เยียวยาจิตใจของตัวเองจนสามารถเป็นผู้ที่อยู่ในภาวะรักไร้เงื่อนไขได้แล้ว ทั้งคู่ก็จะสามารถกลับมารียูเนียนกันได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเมื่อมีการ reunion กันก็จะได้มีการทำภารกิจร่วมกันนั่นเองค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เป็นภาพรวมอย่างคร่าวๆของคู่ Twin Flame นะคะ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวของคู่ Twin Flame จะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็มีรายละเอียดที่เยอะมากๆค่ะ ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะนำข้อมูลทุกอย่างมาพูดให้ครบจบได้ในคลิปเดียวนี้ ก็ขอให้คนที่สนใจในเรื่องราวนี้สามารถรอติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ Twin Flame หรืออาจจะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบ Twin Flame หรือเปล่า ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเข้ามาในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ เรายินดีรับฟังแล้วก็ให้คำแนะนำ ถ้าเป็นข้อมูลส่วนไหนที่เราสามารถให้คำแนะนำได้ เราก็พร้อมให้คำแนะนำกับทุกๆคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณในการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ